ซึ่งเป็นอารมณ์หลง
สวัสดีครับ ที่คมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดป่านาเหล่า
ความ ระดับต่ำกว่านั้น
อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ยังมีอารมณ์ที่เพียร จะมากหรือน้อย
มา บุญกฐินนะครับบุญกฐินที่นี่จะจัด
ก็ขึ้นอยู่กับการรักษากำลังใจ
สองวันนะครับ
หรือดูบารมีสิบด้วย
วัดป่านี่เครื่อง ของกฐินชาวบ้านก็จะเอาผลไม้นะครับมาร้อยว่าเป็นบริวารกฐินนะครับตัวนี้
ความขยันหมั่นเพียร ตรวจสอบ และหากท้อถอยเมื่อไร
นี่ครับมีมะพร้าวมีกล้วยนะครับ
ก็พึงยกเอา มานุสติขึ้นมาเตือนจิต
บรรยากาศที่วัดนะครับนี่วัด ป่านาเหล่านั่นศาลานะครับอันนี้คือกองอำนวยการนะครับ
พิจารณาให้เห็นชีวิตของร่างกายนั้น
นี่ชาวบ้านก็จะเอาหมอนมานะครับหมอนมาคนละ
ก้าวไปสู่ความตาย ทุกขณะจิต
คนละใบนะครับนี่
ความปรารถนา ในการปฏิบัติธรรม
หมอนคิกบ้านเฮาล่ะครับนี่
เพื่อความพ้นทุกข์
บรรยากาศนะครับ
จะน้อยลงไปได้
มื้อนี้ยามแลงนะครับเพิ่นสิ
ทุกคนจะเห็นทุกข์
ยามแลงก็มีทำวัดสวดมนต์นะครับเนาะ
และย่อมปรารถนานาทีจะพ้นทุกข์
ทำวัดสวดมนต์แล้วก็ ฟังธรรมนะครับจากครูบาอาจารย์นะครับด้านหน้าก็จะเป็นโรงทานนะครับโรงทานที่นี่จะมี
จะล่วงเข้าสู่ความตายทุกรูปทุกนาม
ตอนเย็นนะครับ
สำคัญที่จิต
ข้างหน้าวัดนะครับ
จะพ้นทุกข์ได้ก่อน
นี่เป็นตรงศาลานะครับศาลาวัด นี่บรรยากาศที่วัดป่านาเหล่าพามา ร่วมบุญกฐินในวันนี้นะครับผมก็ได้ติดตามครูบาอาจารย์มาจาก ศรีสะเกษนะครับนี่วัดป่านาเหล่า นะครับสาขาวัดหนองป่าพงที่สองห้าเจ็ดนะครับนี่ อยู่ตรงบ้านกอกนะครับ บรรยากาศ บุญกฐินนะครับ
จากคนร้ายเป็นคนดีเยอะแยะไป เอาอภัยให้กัน มีแต่ ไม่คิด ผูกพยาบาทอาฆาตกัน
นี่นะครับก็จะได้หมอนคนละใบมาทำบุญนะครับ
ที่ทำให้เรา
ชาวบ้านนะครับ
มีความดีใจ
เป็น
มีความสงบ
งานบุญของที่นี่นะครับช่วยช่วยหมอนกันป่ะครับ
ไปเพาะหมอน
โอ้ครับ
ถ้าเราไม่สนใจ
แล้วยังมีงานในหมู่บ้านอย่างสี่เพิ่นเพิ่นนี่ซอยกันแบบนี้บ่ใส่หมอนบ่
จ้า
โอ้ก็ใส่คือกันครับผมโอ้
เพาะ เพาะเงินเพาะหมอน
โอ้ครับครับครับ
บุญที่บ่น
โอ้ครับผมเป็น ประเพณีของที่นี่นะครับงานกฐินต้องมีหมอน
เราตายเกิดแล้ว
มา บ้านละใบนะครับเนี่ย
ใจก็ใจคนเดิมนี่เอง
ครับ
ให้มีคำสั่งสอนคำสอนพระพุทธเจ้ามาประจำใจเรามีอะไรสักข้อหนึ่งก็ยังดี
นี่ครับก็หมอนมาทำบุญนะครับที่กองอำนวยการ วัดนะครับ มีข้าวสารมีผล
แต่เนี่ยบางคนมาต่อยพระ
ผักนะครับ
พระต้องระวัง คนนั้นติดเหล้าด้วยติดบุหรี่ด้วย เราก็ติดบุหรี่ติดเมาก็คุยกับพระ พระบอกโยมเหล้าก็ไม่มีที่จะมี บุหรี่ก็ไม่มีที่จะมีก็ไม่คิด
ครับ การทำบุญนะครับของพี่น้องบ้านกอกนะครับ
คำพูดไม่ได้เป็นสมบัติ
วัดป่านาเหล่านะครับเราก็มาจากหลายหมู่บ้านนะครับไม่ใช่แต่ว่าบ้านกอก
ไปคิดแล้วเลิก เลิกกินเหล้าเลิกดูดบุหรี่
แต่ว่าทำบุญแล้วก็จะได้กินโรงทานด้านนอกเนาะเหมือนกับมาช่วยงานตอนเย็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่า เป็นวัฒนธรรมของที่นี่นะพูดถึงว่านะครับ แต่ละที่แต่ละ วัดก็จะ คล้ายกันอยู่แต่ว่าก็จะสอดแทรกเรื่องของวัฒนธรรม ไว้ด้วยนะครับตรงนี้เนาะนี่พี่น้องก็มากินโรงทานไปเฟื่องฟ้าก็ ไปดูไปโรงทานแล้วครับนะ
ให้พวกเราตั้งใจ
นี่เป็นทางมาจาก บ้านกอกนะครับนี่ รถเยอะนะครับนี่ตอนนี้ผม อยู่ที่ตรงนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ นี่ครับ กฐินสามัคคี วัดป่านาเหล่านะครับ นี่เป็นโรงทานนะครับ นี่เป็น ซุ้มประตูวัดนะครับทางเข้าวัดนะครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นๆหลังจาก โรงทาน จบแล้วก็จะมี นะครับถ้าด้านในก็จะเป็นธรรมวัดสวดมนต์แล้วก็ฟังธรรมนะครับบรรยากาศนะครับ โรงทาน วัดป่านาเหล่า นะครับ บ้านกอกวันที่ สิบแปด สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับ ปีนี้นะครับนี่ ที่นี่ผมก็เคยมาตั้งแต่นู่นแหละครับจัดงาน ฝังลูกนิมิตนู่นแหละครับ หลายปีแล้วนะครับ เรามาดูโรงทานกันนะครับ ตอนนี้เป็นหมึกย่างนะครับอยู่หน้าวัดเลย ตรงนี้แถวจะยาวหน่อยนะครับ
เรียนเชิญนะครับ
ครับขอบคุณครับนี่ นะครับแถวจะยาวขวัญใจเด็กๆเลยนะครับนี่ โรงทานแรกนะครับ โอ้น่ากินมากครับ หมึกย่าง
ทอง ของ เสียดายเงินมันก็ปวดอย่างนั้นบอกผ่ามันออก
บรรยากาศโรงทาน
พอรักษาแผลแล้วก็หาย
ข้าวจี่ข้าวจี่นะครับนี่ ข้าวจี่กำลังสดๆเลย
แสดงว่าการ ทำความดีในพุทธศาสนา
ข้าวจี่ตอนเย็นๆนะครับ
ทำให้ใจ เมื่อเราคลายวาจาใจไม่ดีแล้ว ก็ทำให้เกิด เกิดความเดือดร้อนตลอดชีวิต ไม่เคยพบความสุข
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับทั้งผู้ให้และก็ผู้รับนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ต้องไปดูด้านด้านหน้านะครับ อืมก็อบอุ่นอบอุ่นนะครับเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโรงทานกัน เป็นกระเพาะปลานะครับเนี่ย แล้วก็มี อันนี้คือ ขนมจีนนะครับ
คนคือทรมานเนาะคนบ่ได้มาทำบุญ
ขนมจีนน้ำยานะครับ
มาว่าบ่ให้มามันสิเป็นภาระ
คนคนเคยไปเคยมา
โอ้ครับ อ่ะเดี๋ยวเดินเดินไปดูอีกอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้หมดแล้วนะครับ นี่หมดแล้ว อ่ะเราเดินไป นี่เป็นขนมนะครับ มี น้ำหวานนะครับ อันนี้เป็นขนมปังปิ้งนะครับ ทางนี้คนยังมาไม่ถึงนะครับ กำลังปิ้งอยู่ ครับนี่ครับกำลังปิ้งอยู่ เอาละครับ มีเต็นท์เดียวนะครับปีนี้นะครับ อ่าบรรยากาศ นะครับ ของโรงทานวัดป่านาเหล่าพรุ่งนี้ก็มาทอดกฐินกันนะครับ นี่เป็นช่วงเย็นนะครับเราได้เห็นบรรยากาศงานบุญนะพี่น้องก็มา รับของกินแล้วก็ผู้ให้นะครับก็ได้ เรียกว่าได้แจกของนะครับที่เตรียมมานะครับก็ถือว่าเป็นงานบุญที่ เรียกว่าเป็นงานใหญ่ของที่วัดนะครับงานกฐินสามัคคี วัดป่านาเหล่าอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ นะครับผมสิบแปด สิบเก้าตุลาคมสองห้าหกแปด แล้วผมก็จะมาพรุ่งนี้เช้าอีกนะครับครับครูบาอาจารย์ จากศรีสะเกษนะครับก็จะมาร่วมงาน ถวายกฐินพรุ่งนี้นะครับที่นี่นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ